ก๋วยเตี๋ยวเรือ นายผักกาดนะครับ อยู่ริมคลองข้างวัดศรีษะทองนะครับ บรรยากาศดีมากนะครับ นี่ มีการขันน้ำด้วย ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ นายผักกาดครับ อยู่คลองข้างวัดศรีษะทองนะครับ ก๋วยเตี๋ยวเรือ นายผักกาดครับ ริมคลองข้างวัดศรีษะทอง อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐมนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ